สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะ เราจะพาทุกคนมาลงทะเบียนแบบดิจิตอลเข้าประเทศมาเลเซียค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ การที่จะเข้ามาเลเนี่ย เราก็จะต้องกรอกเอกสารทางออนไลน์ค่ะทุกคน เอกสารนี้สามารถกรอกล่วงหน้าได้ สาม วันก่อนวันเดินทางนะคะ ซึ่งการกรอกเนี่ยก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนกรอกเอกสารกันทางมือถือค่ะ เพียงเราสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ลงทะเบียนนะคะ ส่วนใครที่ไปถึงแล้วยังไม่ได้กรอกหรือว่าลืมกรอกนะคะ เราสามารถไปกรอกได้ที่นู่นค่ะ แต่ทีนี้เราก็จะต้องสแกน คิว อาร์ Code ที่เขามีให้ แล้วก็ลงทะเบียนออนไลน์อีกอะค่ะ ข้อเสียก็คือถ้าเน็ตเรายังไม่เสถียรหรือว่าบางคนเนี่ยแบบยังไม่ได้ซื้อเน็ตไป ยังไม่ได้ซื้อซิมไป แล้วก็จะไปใช้ Wi-Fi ที่สนามบิน สัญญาณอาจยังไม่เสถียรพอ แล้วทำให้เราเสียเวลาในการกรอกเอกสารนะคะ แนะนำให้กรอกไปเลยดีกว่าค่ะ ส่วนวิธีการจะกรอกยังไง เดี๋ยวไปดูกันได้ในคลิปนี้เลย
ก่อนอื่นนะคะเราก็จะต้องเข้ามาที่หน้าเว็บก่อนนะคะ เดี๋ยวเว็บเราแปะไว้ให้ในโน้ตนะทุกคน พอเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการกรอกรายละเอียดตรงนี้ค่ะ ข้อมูลที่เขาถามก็คือจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา แล้วก็จุดประสงค์ที่เราไป พักที่ไหนอยู่กี่วันเดินทางยังไงนะคะ ก็เหมือนกับใบที่เรากรอกตม.ทั่วๆไปค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ด้วยว่าต้องกรอกอะไรบ้าง หน้าตาคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนข้อมูลที่จะต้องกรอกแปะไว้ให้ตามนี้เลยนะ สามารถถ่ายเอาไว้ได้นะทุกคน ก็จะเป็นรายละเอียดที่เขาให้กรอกข้อมูลส่วนตัวและก็เป็นส่วนที่สองนี่ก็จะเป็นข้อมูลการเดินทางของเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกรอกกันเลยดีกว่าค่ะ ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษสะกดให้ตรงกับในพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็หมายเลขพาสปอร์ตดูจากมุมขวาด้านบนเลยค่ะ วันหมดอายุต้องไม่ต่ำกว่า หก เดือนขึ้นไปนะคะ อันนี้ใส่วันเดือนปีเกิดเลือกที่เป็นพศก่อนค่ะ สัญชาติของเราก็เป็นสัญชาติไทย Male หรือว่า female ก็เป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง เราเป็นผู้หญิงก็เลือก female ค่ะ วันหมดอายุของพาสปอร์ตที่เมื่อกี้บอกไว้นะคะว่าต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า หก เดือนขึ้นไปค่ะ ไม่งั้นก็จะไม่ได้รับอนุญาตเข้าประเทศนะคะ อันนี้ก็ควรเช็คให้ดีก่อนเดินทางนะ แล้วก็อีเมลที่ติดต่อได้นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเป็นอีเมลปัจจุบันที่สามารถติดต่อได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะส่งข้อมูลไปในอีเมลของเราให้กรอก confirm ยืนยันถึง สอง รอบค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เลือกรหัสประเทศไทยแลนด์ แล้วก็ตัดศูนย์ข้างหน้าออกนะคะ ใส่เบอร์มือถือเราเข้าไปค่ะ กรอกข้อมูลส่วนบุคคลไปแล้ว คราวนี้เราก็มาในส่วนของข้อมูลการเดินทางนะคะ เขาก็จะแจ้งให้ทราบก่อนว่าการเดินทางของเราเนี่ยจะต้องอยู่ภายใน สาม วัน รวมถึงวันที่เรายื่นคำขอด้วยค่ะ ในส่วนของข้อมูลการเดินทาง เขาก็จะถามว่าเราเดินทางวันที่เท่าไหร่ แล้วก็เดินทางโดยอะไร ก็จะมีเป็นเครื่องบิน รถไฟ แล้วก็ทางเรือค่ะ ของเราเดินทางโดยรถไฟขบวนที่เท่าไหร่ ก็ไปดูขบวนนะคะว่าเราทางโดยขบวนที่เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าใครบินมาก็คือบินมาด้วยเที่ยวบินไหนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็กรอกเข้าไป ส่วนประเทศล่าสุดที่เราเดินทางมาก่อนที่จะมาถึงมาเลนะคะ เราเดินทางมาจากไทยค่ะ เราก็เลือกประเทศไทย พักที่ไหน เราจองโรงแรมอะไรไว้คะ ก็ไปกรอกโรงแรมนั้นนะ ส่วนที่อยู่โรงแรมสามารถเสิร์ชหาได้ตามนี้เลยค่ะ ตามที่เราจองเนาะ แล้วก็ใส่รายละเอียดลงไป รหัสไปรษณีย์ก็ดูได้จากที่อยู่โรงแรม พอเรากรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรวจทานให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยกดส่งไปค่ะ หลังจากที่เรากดส่งไปแล้วนะคะ ก็ให้กลับมาเช็คเมลค่ะ เราก็จะได้เมลตอบกลับมาแล้ว มีรายละเอียดทั้งหมดของเรานะคะ แล้วก็จะมีรหัสพินอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ให้เรานำรหัสพินกลับไปกรอกที่เว็บไซต์นะคะ เข้ามาที่หน้าเว็บนะ แล้วก็ให้เรากรอกหมายเลขพาสปอร์ต เลือกสัญชาติ เราก็เลือกเป็นสัญชาติไทยนะคะ แล้วตรงช่องข้างล่างนะคะ เขาก็จะให้ติ๊กว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ เราก็ติ๊กถูกลงไปค่ะ ถัดจากหน้านั้นเขาก็จะมีคำถามให้เราเลือกนะคะ แต่ละครั้งก็คำถามไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้เขาให้เราเลือกทางม้าลายข้อมูลเราหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีโปรแกรมไฟล์ให้เราโหลด ใครที่สะดวกปริ้นไปหรือว่าถ้าไม่ได้ปริ้นก็คือเก็บไว้ในมือถือแล้วเราก็โชว์หน้าจอตามนี้ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยเนาะ เมื่อเรากรอกใบเข้าประเทศได้แล้ว ก็อย่าลืมตามไปดูคลิปเที่ยวมาเลของเรากันด้วยนะ มีหลายคลิปเลย